สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับด้วยหลักนะบนวิถีทางสายกลางนะครับอริยมรรคมีองค์8ประการนะคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับอ้างอิงมาจากนะเขาเรียกว่าในตำราในพระไตรปิฎกนะก็มีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าผม นึกคิดจินตนาการหรือว่าประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะครับก็ต้องมีการอ้างอิงนะถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนของครูบาอาจารย์นะแล้วค่อยมาพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวที่มองเห็นด้วยนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นนะฟังมาจากตำรานะเราเห็นพ้องนะครับคล้องตามกันเนี่ยก็คือเรื่องของโลกใบนี้นะก็คือโลกใบนี้นะครับ คือ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโลกใบนี้มันเต็มไปด้วยความจริงที่บิดเบี้ยวบิดเบือนนะด้วยอคติ4นะมันมีเหตุผลอยู่ไม่ใช่บอกว่าผมกล่าวอ้างขึ้นมาเฉยๆว่าทำไมเนี่ย นะทำไมโลกใบนี้จึงเต็มไปด้วยความจริงที่บิดเบี้ยวบิดเบือนด้วยอคติ4นะเพราะว่าโลกนี้เป็นโลกของปุถุชน ปุถุชนแปลว่าผู้ที่มีกิเลสหนาแน่นนะเป็นผู้ที่ประกอบด้วยอคติ4อคติเพราะรักอคติเพราะว่าเกลียดนะหรือโกรธนะหรือชัง อคติเพราะกลัวนะหรืออคติเพราะหลงนะแล้วไม่ได้แบ่งนะเขาเป็นชนชาติเชื้อชาติไหน ก็คือผู้ที่ยังไม่สามารถนะที่จะเห็นอริยสัจ4นะยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้เนี่ยนะพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นปุถุชนนะเป็นผู้ที่มีกิเลสหนาแน่นอยู่ยังเป็นผู้ที่มีความหลงอยู่มากนะพูดภาษาเข้าใจง่ายคือยังมี ความหลงอยู่มากก็คือกิเลสสังโยชน์เนี่ยยังไม่ได้หมดไปนะ และเมื่อโลกนี้เต็มไปด้วยนะปุถุชนเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความจริงที่บิดเบี้ยวบิดเบือนด้วยคติ4นะสิ่งนี้ไม่ใช่ผมพูดขึ้นเองนะครับ ก็ครั้งหนึ่งนะพระอานนท์ก็ทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าบุคคลต่างๆในโลกเนี่ยนะที่เข้าใจคำสอนพระองค์นะได้อย่างลึกซึ้งผู้ที่จะไปสุคติโลกสวรรค์นะจะไปนิพพานเนี่ยมีมากมีน้อยเพียงไรและผู้คนที่ ไม่เข้าใจคำสอนพระองค์นะแล้วจะไปทุคติไปอบายเนี่ยมาก น้อยเพียงไรนะพระพุทธเจ้าก็ทรงตอบพระอานนท์ว่า คือบุคคลในโลกเนี่ยนะที่เข้าใจลึกซึ้งถึงคำสอนพระองค์นะก็พูดถึงเข้าใจเรื่องของอริยสัจสี่นะเข้าใจเรื่องของมรรคผลนิพพาน นะก็มีน้อย นะส่วนคนที่ ไม่รู้ไม่เข้าใจลึกซึ้งถึงคำสอนพระองค์เนี่ย นะแล้วจะไปอบายเนี่ยนะมีมากมาย นะพระองค์ยังเปรียบเทียบว่าเหมือนกับวัวหนึ่งตัวเนี่ยมีสองเขา เพราะฉะนั้นบุคคลในโลกที่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้านะเข้าใจเรื่องอริยสัจสี่เข้าใจเรื่องของมรรคผลนิพพานเนี่ย แล้วจะไปสุคติโลกสวรรค์เนี่ยมีน้อยเท่าเขาโคนะวัวตัวหนึ่งมันมีสองเขา นะคนที่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเท่าเขาโค แต่บุคคลที่ไม่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้านะหรือเข้าใจไม่ลึกซึ้งนะเข้าใจเพียงตื้นเขินเนี่ยมีเยอะมีมากมาย มีเยอะนะเหมือนขนโคหรือขนวัวนะเราเปรียบเทียบนะครับวัว1ตัวมี2เขา แต่มีขนเนี่ยนะผมตีคร่าวๆเลขกลมๆก็สัก10,000เส้น ก็ถ้าอัตราส่วนของคนที่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้า พุทธศาสนาลึกซึ้งเนี่ย ก็มีแค่2ในหมื่น ก็คิดเป็นประมาณ 0.02% ถ้าเปรียบเทียบกับบุคคลในโลกนี้ประมาณ 7,000 ล้านคน ตัวเลขกลมๆนะ ก็มีผู้ที่เข้าใจคำสอนพระองค์พระพุทธเจ้าลึกซึ้งเนี่ยมีเพียงแค่ 1.4 ล้านคนทั่วโลกนะ เทียบกับคน 7,000 ล้านคน ก็มากน้อยเพียงไรก็ลองเปรียบเทียบดู นี่แหละครับถ้าเรา เข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้ามองโลกนะจากการที่พระองค์ตอบพระอานนท์ นะถึงบุคคลในโลกที่เข้าใจคำสอนพระองค์อย่างลึกซึ้ง นะผู้ที่เป็น อริยชน นะผู้ที่บรรลุธรรมเนี่ย กับบุคคลที่เป็นปุถุชนเนี่ย นะมีมากมาย นะแตกต่างกันเพียงไรเพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจนะการมองโลกที่ถูกต้องนะครับที่พระองค์สอน นะเราก็ต้องมองให้ออกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้คนที่โอ้โหเต็มไปด้วยอคติสี่ นะเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยกิเลสโลภโกรธหลงเนี่ย นะเมื่อ เขาเรียกว่า อะไรนะ ทำการงานต่างๆแม้แต่ทำข่าวนะการ วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆข่าวต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันก็แฝงด้วยอคติสี่ มันเวลาเราฟังข้อมูลข่าวสารนะครับในสื่อต่างๆเนี่ย ที่ต้องฟังด้วยความระมัดระวังนะฟังด้วยการพินิจพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญ ใช้วิจารณญาณอย่างระมัดระวัง นะ นี่นะครับถึงบอกว่า เราต้องมองให้เข้าใจความจริงนะว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยความจริงที่บิดเบี้ยวบิดเบือนด้วยอคติสี่ของปุถุชนอันนี้ไม่ใช่ว่าผมมาอ้างอิงลอยๆ พูดขึ้นมาลอยๆ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส ได้สอนพระอานนท์นะถึง สิ่งที่พระองค์เห็นเกี่ยวกับบุคคลในโลกนี้ นะนี่คือท่านมองเห็นมาเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เราจึงเห็นตามจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยได้ยาก นะถ้าเราฟังข้อมูลข่าวสาร จากสื่อต่างๆ ถ้าเราไม่มีสติปัญญากลั่นกรองนะใคร่ครวญพิจารณา เราก็จะได้ข้อมูลที่บิดเบือนบิดเบี้ยวจากสื่อต่างๆ รวมถึงตัวเราเองในใจเราเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เราจะไปโทษคนอื่นอย่างเงี้ยนะโทษสื่อไม่ได้นะฮะ เพราะว่าใจเราก็ไม่เป็นกลาง เพราะตัวเราถ้าเป็นปุถุชนก็คือปีอคติ4อคติเพราะรัก อคติเพราะว่า เกลียด เพราะชัง เพราะโกรธ อคติเพราะกลัว อคติเพราะหลงเนี่ย ตัวเราเองก็เป็น แหล่งของอคติ4นะฮะ เพราะฉะนั้นจะต้องทำใจให้เป็นกลางก่อน ทำใจให้มีสติ ทำใจให้มีสมาธิ คือจิตมันต้องสงบลงก่อน สงบลงแล้ววางอุเบกขาคือความเป็นกลาง คือไม่ให้ความรัก ความโลภนะ ความโกรธ ความเกลียดชัง ความกลัวหรือความหลงนะเข้าครอบงำได้ แล้วเราค่อยพินิจพิจารณา นะดูตามเหตุปัจจัยนะว่าอะไรเกิดขึ้น จากอดีต อะไรเกิดขึ้นในปัจจุบัน แล้วอะไรจะเป็นไปในอนาคต เนี่ยจะเป็นการมองเห็นโลกตามความเป็นจริง นะต้องใช้จิตที่ วางความเป็นกลาง จิตที่ประกอบด้วยสติ จิตที่มีสมาธิ นะแล้วสามารถวางอุเบกขาคือวางความเป็นกลางได้ แล้วเห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นตามที่มันเป็นจริง อะไรเกิดขึ้นในอดีต อะไรเกิดขึ้นในปัจจุบัน เราจึงจะคาดการณ์สิ่งที่จะเป็นไปในอนาคตได้ถูกต้อง มันก็จะไม่บิดเบี้ยวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ในคลิปนี้จึงชวนพูดคุยกันนะ ไม่ใช่ว่าท่านติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างเดียวโดยขาดการพิจารณาไตร่ตรองพิจารณาด้วยตัวท่านเอง เนื่องจากว่าจิตท่านไม่สงบ เนื่องจากจิตท่านไม่วางความเป็นกลาง เนื่องจากว่าท่านไม่ได้ฝึกฝนจิต มันจะเป็นผลร้ายนะต่อตัวท่านเอง เพราะการเห็นอะไรที่มันผิดไปจากความเป็นจริง มันบิดเบือนบิดเบี้ยว ด้วยอคติผู้อื่นก็ดี อคติในใจเราเองก็ดีเนี่ยมันเป็นโทษ มันทำให้มองคาดการณ์ต่างๆเนี่ยผิดพลาดเสียหายได้ นี่คือความสำคัญของจิตนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้ความจริงนี้ ว่าจิตเนี่ยนะของปุถุชนนะมันมีความหลงอยู่เป็นธรรมดา นะจิตที่ ไม่สามารถวางความเป็นกลางได้ยังถูก ครอบงำด้วยอคติ4ประการอยู่บ่อยครั้ง อคติเพราะรัก นะโลภอคติเพราะว่าโกรธเกลียดชังนะอคติเพราะความกลัวอคติเพราะความหลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้ามองโลกและมีนะพระนามว่าโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลกเนี่ยพระองค์ไม่ได้รู้นะแจ้งโลกเฉพาะโลกภายนอก พระองค์รู้แจ้งโลกภายในใจ รู้ถึงความเป็นอคติ4นะของปุถุชนนะครับแล้วก็พระองค์ก็ทราบว่าความเบาบางลงนะของ อคติ4นะในอริยชน นะท่านจึงมองโลกได้ตรงตามความเป็นจริงนะครับแล้วก็สอนเอาไว้ว่าบุคคลในโลกนะเข้าใจคำสอนพระองค์ลึกซึ้งมีแค่เขาโค ที่ไม่เข้าใจลึกซึ้ง นะครับมีเยอะเหมือนขนโค นะถามว่ามีความสำคัญยังไงครับเขาโคสู่สุคติโลกสวรรค์แล้วก็ขนโคหลั่งไหลสู่อบายนะครับฟังวิทยาก่อนเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ